ไอตะไอตะอะตะ อะตะอะตะอะตะ ฟันจะขึ้นละ คนฟันจะขึ้นแล้ว29นี้ก็9 เดือนเต็มแล้ว อีก3 วันวันนี้วันที่26พฤษภาครับ คนเขาดื้อ คนเขาดื้อลูก กินนมอิ่มแล้วสบายใจแล้ว เซเว่น เซเว่นครับ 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 เซเว่นลูกหมาปะ เซเว่นลูกหมาปะ เซเว่นครับ เซเว่นครับโอ้โอ้ อะอะอะหล่นนะ อุ้ย เอาอะไร เอาอะไรลูก อืม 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 อืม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 คนดื้อ อะอะ คนดื้อ อืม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  อืมคันฟันคันฟันฟันจะขึ้นไหนดูโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ คันฟันคันฟัน คนมันคันฟันคันฟัน